เมียอ้ายปาน้องอาสาฮับเอา อย่าสู่เศร้าเด้ออ้ายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อ้ายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอ้าย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มากหัวใจยังบ่มีไผสูน ยันแต่ตัวน้องสิมีเมียคือเก่า ของอายนันนา ของอายนันนาละแก้มขาวจูนพูน